Happy birthday ขณะนี้นะคะ เรากำลังมาเอาเค้กนะคะ เค้กวันเกิดตาวงนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ตาวงจะได้เค้กที่ อืมบรรยายไม่ออกคือ คือมันโอเคมาก อ๋อไม่รู้ว่าคืออยู่หรือเปล่านะไก่พี่ไก่คะ <laughs> เอาเค้กค่ะ นะคะ เค้กสั่งทำนะคะ
กล่องบนนั่นแหละ
อือหือเป็นจะซ้ำอย่างพี่ไก่
<laughs> เอาอีกเด้อ
ชื่อน้องยังจ้ะ
ชื่อมันนี่ครับ
น้องมันนี่ อันนี้หนูได้เพิ่มมาจากคือเรียบร้อยแล้ว
ไม่เรียบร้อยแล้ว
แล้วจ้ะ โอเค
ตอนนี้สองหมื่น
ค่ะโอเคไปค่ะเองค่ะ โอเคค่ะก้อนนี้นะคะ ปิ้วปิ้วเค้กแพงมากนะคะเค้กนี่นะคะบรรยากาศบรรยากาศนี่นะคะ เค้กวันเกิดตาวงนะคะ วันที่แปดนะคะ เดือนสามนะคะเราจะร้อนย้อนหลังให้ตาวงนะคะ วันนี้นะคะ เคาะประตูในหวาน
เหรอ
พ่อ
ฮะ เปิดไม่ได้
ไม่ได้อยู่
อ่ะเอ้าเอ้า
Happy birthday to you
Happy birthday
Day to you
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ช้อนหนึ่ง
Happy birthday to you
น้องทอนได้แล้วเร็ว
Happy birthday to you ร้องเพลงให้ตาหน่อย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอธิษฐานก่อนให้ตาจ๋าอธิษฐานก่อนเอาอาจารย์อธิษฐานก่อนอาจารย์อธิษฐาน อาจารย์อธิษฐานหน่อยอาจารย์จ๋าอธิษฐานหน่อย
อะไรมันเลยตั้งนานแล้ว
เอาก็ย้อนหลังได้ตาจ๋าอธิษฐานแล้วค่อยเป่าพร้อมกันกับตาจ๋านะลูกนะ
ให้ตามีความสุขมากๆนะ
ขอให้ตามีความสุขมากๆเอาเดี๋ยวจะใจเย็น สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่ะป้าป้าหนึ่งสองสาม
ฮู้ฮู้ฮู้อ้าวไอ เอาดึงเทียนดึงเทียนออกดึงเทียนออกเอาเทียนออกพ่อเอาเทียนออก
เอาออกออก
เอายายมันเหนียวเอาวาง
ไว้เอาวางไว้
วางไว้
ไว้ตรงนี้ไว้
ตรงนี้
นี่วางไว้นี่ลูกวางไว้นี่เออ
ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้
อ่าวางตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้
เอาดึงออกให้หมดเลยนะช็อกโกแลตก็มีทองก็เยอะด้วย
อู้ทำไมทองเยอะจังเลยเนี่ย ทองก็เยอะเลย
เยอะ
อยากเอาทอง
เอาเยอะดึงออกมาเลยนะดึงออกมาเลยอ่ะ
แน่
ว้าวเอาไว้ก่อน
เอาดึงออกเอาเอาปาดเอาตะวงดึงตรงนี้สิ
เอาไปนู่นเอาไปนู่น
เอาวงดึงตรงนี้สิ
บรรยายนั้นเปลี่ยนเด้อ
เออ
ว้า
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย ว้ายว้ายอุ้ยอุ้ย
ยาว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 โอ้
ว้ายอุ้ยคือหลายแท้
แบ่งยายด้วยนะคะ
ว้ายอุ้ยมาประมือมันเกิดป้า
เออตะวงทำไมได้เยอะจังเลย
ปาด
มือมันเกิดป้ามือน่ะ ป้าคุณน่ะโอ้ยเอาเดี๋ยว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 ยืนยืนยืนเดี๋ยวเพิ่งยืนยืน
ว่าได้หมดอยู่ คือยาวเอาเย็นขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ยืนยืน
โอ้ย
ป้า มือมันเกิดกูเด้อมือน่ะ
ขอส่วนแบ่งน้ำในเด้อตาเด้อ
อืม เออมือมันเกิดกูเด้อป้าดึงขึ้นดิ
รู้ปะล่ะ
เอาคือยาวแท้
คุณน่ะ โอ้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 
ท่วมหัวเลยน้องจอน
โอ้
โอ้โอ้โอ้เอาพาดคอเลยเอาพาด
ไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปอู้ป้ายังไม่หมดอีก
โอ้พันหมดอยู่ ป้าโด
ป้ามือมันเกิดกูเด้อเนี่ยโอ้ยหลายแถวว่ะ
โอ้ยอยากได้เงิน
อยากได้เงิน
เอาให้เงิน
น้องจอนหุย
อยากได้เงินแถว
น้องจ
โอ้โ
ว่ะ
อนหุยที่ว่าเงินถูก
ห ทำไมตาจ๋าได้เยอะจังเลย
เออ
อยากได้เงินอยากได้เงิน
อยากได้เงินอ่ะ
โอ้ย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 ไหลไปพุ่นมันติดที่นอนลูกมันติดที่นอนเออ
อ่าถือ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  โอ
ได้หม้ดเลย
มันเปลี่ยนที่นอน
เอาตาจ๋า
อยากได้ตา
แบงค์อะไร
อาจ๋าใส่คอตาจ๋าเอาใส่คอ
แบงค์อะไรแบงค์อะไร
อะไรขอ
เอาใส่คอ
แบงค์อะไร
ใส่น้องชอนก็ได้
ใส่คอ
แบงค์อะไรแบงค์อะไร
แบงค์สีอะไร
หาแบงค์เหรอ
ใช่
หาแบงค์เหรอ
แบงค์สีอะไรหาแบงค์เหรอ
โอ
แบงค์เหรอ
โอ้ยเห้ยียบเหยียบเนี่ย
ยทำไมได้เยอะจังเดี๋ยวมันจะโดนเค้กกันลูกโอ
เลอะได้ลูกเลอะเลอะ
อันใดใดใดที่นอน้อ๋อมันม่วน
มันจะเลอะเนี่ย โอ้ยคอเลย
ตาจ๋าหมานจังเลย
อันนั้นนี่บ่ไหล
ฉันอยากได้เงินแล้วนะ
หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตาจ๋าได้ของปลอมหรือเปล่าเนี่ยพูดนะ
ใช่ปะเมื่อไรแต่ว่ามีนอนหลับเขาติดตั้งกันต่อ
<laughs> ตาจ๋า
อุ้ยรถมอเตอร์ไซค์
ตาจ๋านอนหลับ
ตาจ๋าบ่นอนแล้วเนาะตาจ๋าบ่นอนแล้วขอเงินแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้หันคอ
เอาไปดึงตาจ๋าตาจ๋าจะเจ็บอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงนี่ไงของหนูก็เอาตรงนี้สิเอาด้วยกับตาจ๋าสิลูกเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง
เอาไหม
อันเป็นยัง
มันเปื้อนเปื้อนที่นอน
ฮะ ฮะ เดี๋ยวจะเอาตั้นคอยบอกให้เจ้าถือเค้กเจ้าคือไม่อยากถือ
<laughs> แต่ว่าอยากถือแม่
นอนเนาะ
เอาเดี๋ยวเออ
เออ
มันมันเจ้าเห็นเงินเจ้าคือมาถือเงิน
เออ
นี่คือขอ
มาเนี่ย
ถือ
ร่มดิ
เออ
เออ
อันนี้คือขอร่ม
เอาเอาไปนะว่าไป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 นะว่า
เอาแม่ก็บอกว่ามันเปื้อนที่นอนนอนเปื้อน
เอาจำเนียนถือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มืออื่นกับวันเกิดเขาเด้อมืออื่น
ร่ำรวยๆเด้อลูกเอ้ยสุขภาพร่างกายแข็ง
มืออื่นมันเกิดเขา
เออขอให้เจริญอายุมันขวัญยืนนะลูกเอ้ยหาไปพ่อแม่ก็ใส่ลูกโตแล้วเออ
แรงทุกคน เจริญรุ่งเรือง มันเกิดแม่จะหอดไป
อืมวันวันเกิดข่อยก่อนวันเกิดข่อยก่อน
ยังไม่ได้เกิดน้ำเขาดอก
เออคืองานล่าสุดทำหางานมันเกิดยาวานแล้ว
น้องจอนได้เหรียญทองเนี่ยเอาไว้กินเค้กกันลูกอ่ะ
อันน้องชอนมาแกะมาแกะช่วยกันเร็วเร็วเร็ว
ให้ยืนด้วย
นับดูนับดูมันมีกี่ใบ
ให้เงินด้วย
นั่น
อุ้ยมันมา
เลยเหรอ
ต้องยืนเพิ่งเดี๋ยว
เอาเป็นวิดีโอเหรอก็แช่ไว้แจ๊กยิ้มได้
น้องชอนถูกครึ่งเดียว
แจ๊ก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 
มันว่าพ่อพ่อ
ตะวง
กะติเป้ามาเป็นแพงเออในงูต้องเกิน
เอามาคืนแน่ ถ้ามันพ่อเขาจะพ่อพ่อยืมยืมนายยืมแนวเขาจะวางสิ
ตะวงตะวงแบกเงิน
ตัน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 
Happy birthday to you.
เดี๋ยวคุณต้องรุ่นเดี๋ยวก็
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ยกินแล้วก็ง่วงเดี๋ยวบัดนี้
ก่อน เอาอุมาตาจ๋านะลูกนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อุมาอุมา ให้ตาจ๋าอุมาด้วย
มันเปียกเลยที่นอนเปียกเลยไปยังคือผ้าหลานเล่นน้ำจังซี่
อุมาด้วย
ไม่ได้พาเล่นนะมันเอาไปเล่น
ไม่เอาเลยนะ
อุมา
มันเอากระดาษเปียกมาให้
อุมาตาจ๋าก่อน อุมาไปอุมาตาจ๋ายังไม่เห็นเลย อุมาเอาให้ให้ตาจ๋าอุมาคืน เอาอุมาคืน อืม พี่หวานมาแม่หวาน มาอุมาตาจ๋าหน่อย
โอ้ยพอแล้ว
เอาเร็วเร็วบังตาจ๋าแบกเงินน่ะ โอ้แต่ของปลอมบ่ละพ่อ
ของปลอมเหรอ
คอยกระบอยเขาอันคอยท่ายเอกสารเอาไหม เอาเอกสารนี่เอาคือ
โอ้ขนมติดหัวไปหมดละตา
ไปอาบน้ำเลย
ติดกระซังมาเออติดกระซังเหมือนกันว่าว่าถ้าได้เงินมาท่าน
ไปอาบน้ำ